สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 แนวทางแรกอัปเดตแจ้งข่าว สูตรคำนวณของแอดหมาน้อยคอยรักก่อนเลยนะครับ ที่หลุดออกมาที่ท่านผู้ชมได้เห็นใบด้านบน เป็นของปลอมนะครับ เป็นของปลอม มีมือดีนะครับ ใส่ตัวเลขแล้วก็แก้ไขวันที่ของอาจารย์ ข้อมูลจริงๆของอาจารย์ยังไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน ตามนี้นะครับ แจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มนะครับ ของแอดสตางค์งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อทุกท่าน มี 16 ก็เข้าตัวกลับนะครับหวยออก 696 61 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ 1/11/68 แนวทาง 2 ตัวด้านล่างชุดเต็มของแอดสตางค์ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเสรีนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่านจับตามแต้มนะครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ทุกท่านได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย แต้มล่างของอาจารย์ได้ 7 นะครับ ชุดที่จับคู่มี 61 นะครับ แล้วก็ชุดที่อาจารย์บอกว่าเน้นหนักเลยก็มี 61 ทุกท่าน 61 ก็เข้าตรงๆนะครับหวยออก 696 61 สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีมาให้มาแล้วนะครับ 1 พฤศจิกายน 68 ใบฝั่งทางขวา งวดนี้แต้มล่างของอาจารย์ ให้แต้ม 6 ทุกท่าน แต้ม 6 มาแต้มเดียว ชุดเต็มก็จะมี 06 15 24 79 33 แล้วก็ 88 นะครับ อาจารย์บอกว่าเน้นหนักไปที่ 79 ขอให้โชคดีทุกท่าน ลงชื่อแอดเสรีบางชโรมนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดถาพารวยนะครับ เป็นข้อมูลสูตรล่างทุกท่าน ชนกัน 2 สูตรล่างนะครับ ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา แล้วก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นสูตรบนนะครับ ชน 2 สูตรบน งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 แนวทางของแอดถาพารวย ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดเกษตรนาย่านะครับ เป็นข้อมูลขนมไทยด้านล่าง งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์มัดได้ 16 นะครับ ชุดเน้นของอาจารย์ก็มี 16 เข้าตัวกลับทุกท่าน หวยออก 61 สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวา ขนมไทยงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์มัดได้ 95 96 97 98 05 06 07 08 ชุดเน้นล่างงบน้อยของอาจารย์มี 95 97 05 แล้วก็ 06 ทุกท่าน แนวทางของแอดเกษตรนาย่านะครับ ขนมไทย เน้นล่างงบน้อยกันบน ต่อมาก็จะเป็นขนมไทยชุด 2 ตัวของอาจารย์อีกชุดนะครับ ชุดเต็มอยู่ด้านล่างทุกท่าน สำหรับชุดเน้นใบนี้ของอาจารย์มี 78 88 98 06 แล้วก็ 68 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ของแอดชวโรจน์ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็น วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ 1/11/68 ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดทะเลใจ เป็นสูตรคำนวณร้อยบนมาได้หมดนะครับ ทั้งคู่โต๊ดคู่สลับ เลขเด่นแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลให้มาจริงนะครับ แต่ว่าผมลงให้ไม่ทันทุกท่าน แอดทะเลใจคำนวณได้ 976 ก็มา 2 ตัวนะครับ 9 กับ 6 หวยออก 696 61 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน วันที่ 1 เดือน 11 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 659 นะครับ 659 แนวทางร้อยบนมาได้หมดนะครับ คู่โต๊ดคู่สลับ ของแอดทะเลใจทุกท่าน ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของแอดทะเลใจนะครับ เป็นข้อมูลชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นคำนวณได้ 7 กับ 9 นะครับ เลข 9 มาถูกทัน ชุด 2 ตัวมี 6 9 นะครับ ไปด้านบนเข้าเป็นตัวกลับครับ สำหรับ 3 ตัวก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ ทุกท่านมี 6 8 9 ได้เรียงดูเอานะครับ พร้อมกับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สำหรับงวดใหม่ตัวเด่น แอดทะเลใจคำนวณได้ 5 กับ 9 นะครับ 5 กับ 9 2 ตัวมี 15 19 25 29 56 59 3 ตัวมี 659 559 629 แล้วก็ 952 ในทางชุดเต็มนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดยืนบุญเลิศนะครับ แอดยืนบุญเลิศให้แนวทาง 10 บนเด่นมาตัวเดียวก็คือเลข 7 ถูกทัน มากับชุด 2 ตัวนะครับ ก็รูดเลยนะครับ 70 ไปจนถึง 79 คุณผู้ชมก็ไปต่อยอดเลือกชุดเด่นเอา ส่วนใบนี้ก็จะเป็น 2 ตัวด้านล่างของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ 4 ชุดของอาจารย์ 1 ในนั้นมี 16 ถูกทัน 16 ก็เข้าตัวกลับนะครับหวยออก 61 สำหรับงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวามือ เป็นชุดมั่นใจของอาจารย์ด้วยนะครับ คำนวณได้ 98 99 90 แล้วก็ 91 ถูกทัน แนวทางล่าง 4 ชุดของแอดยืน 98 99 90 แล้วก็ 91 ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับ เป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงนะครับ แต่ว่าผมลงให้ไม่ทันนะครับ 2 ชุดของอาจารย์ได้ 61 กับ 91 ทุกท่านก็มี 61 นะครับ เข้าตรงๆ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 43 กับ 73 นะครับ 43 กับ 73 ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับ ใบด้านบนเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ เป็นข้อมูลชุดล่างทุกท่าน ตัวเด่นคำนวณได้ 5 กับ 7 2 ตัวมี 54 56 58 72 แล้วก็ 79 ข้อมูลด้านบนของอาจารย์ใบนี้นะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 7 กับ 8 2 ตัวมี 72 75 79 85 แล้วก็ 89 นะครับ แดงวงเล็บมี 78 ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์บุญรอด มาต่อกันที่แนวทางของแอดตูนนะครับ ตัวเด่นของแอดตูนคำนวณได้ 3 ตัวเดียวนะครับ ด้านล่างสุด 3 ตัวได้ 6 ก็ขออภัยได้ 368 กับ 938 นะครับ 2 ตัวมี 36 38 39 แล้วก็ 68 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางนิตยสารนะครับ เลขเจาะใจลุงหวัง ใบนี้เป็นแนวทางงวดก่อนนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางซ้าย ต่อมาก็ลงสูตรคำนวณเลขดับล่างของแอดนาคิโนให้นะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลข 3 ก็ดับผ่านนะครับหวยออก 61 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เลข 1 นะครับคำนวณได้เลข 1 เลขไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ